สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูนะคะครูลภัสรดาวัยวิลานะคะกับวิชาดนตรีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะและวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะเรื่องเครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทราบมาตรฐานของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะนั่นก็คือส สองจุดหนึ่ง ค่ะตัวชี้วัดใช้เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองได้ถูกต้องค่ะ และต่อมานะคะเราก็จะต้องรู้จุดประสงค์ของการเรียนของเราในวันนี้นะคะ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนอง สอง จำแนกเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องประกอบจังหวะและและดำเนินทำนอง สาม ใช้เครื่องดนตรีไทยบรรเลงจังหวะและทำนองเพลงไทยได้ สี่ ชื่นชมและเห็นคุณค่าของการใช้เครื่องดนตรีไทยบรรเลงจังหวะและทำนองค่ะ และนี่นะคะก็คือผังสาระการเรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองนะคะแต่ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเครื่องดนตรีไทยประเภทประกอบจังหวะและทำนองค่ะ อ่าก่อนอื่นเลยนะคะเรามารู้กันก่อนค่ะว่าเครื่องดนตรีไทยเนี่ยสามารถแบ่งออกได้กี่ประเภทคะ ถูกต้องค่ะสามารถแบ่งออกได้สี่ประเภทนั่นเองนะคะและสี่ประเภทนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างคะนักเรียน ถูกต้องค่ะมีเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีและเครื่องเป่านั่นเองค่ะและเครื่องดนตรีไทยแต่ละประเภทนี้นะคะมีรูปร่างลักษณะเสียงแล้วก็มีวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดของเครื่องดนตรีค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำความรู้จักเครื่องบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องประกอบจังหวะกันค่ะจากในภาพนะคะเห็นไหมคะว่ามีมากมายเลยนะคะเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทยเรามาทำความรู้จักเครื่องแรกกันค่ะ อ่าภาพขึ้นมาแล้วนะคะ ภาพนี้มีชื่อเครื่องดนตรีว่าอะไรคะนักเรียน ชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ชื่อว่าฉิ่งนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วฉิ่งเนี่ยมีวิธีการทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีใดคะ มีใครรู้ไหมอ่า อยากจะตีฉิ่งให้เกิดเสียงก็ต้องเกิดด้วยวิธีการตีนั่นเองนะคะนักเรียน และ ลักษณะเสียงของฉิ่งล่ะคะเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ฉิ่งนะคะมีสองเสียงนั่นก็คือเสียงฉิ่งและเสียงฉับนะคะ เสียงฉิ่งเนี่ยคือเสียงในจังหวะเบา เสียงฉับคือเสียงจังหวะหนักนั่นเองค่ะ หน้าที่ในการบรรเลงของฉิ่งนะคะ เขาบรรเลงอย่างไรคะนักเรียนทราบไหม อ่าเขาเนี่ยนะคะเป็นผู้ควบคุมวงค่ะ ใช้ตีกำกับจังหวะทำนองของบทเพลงไทยนั่นเองค่ะ อ่าต่อมาค่ะจากภาพคือเครื่องดนตรีอะไรคะนักเรียนทราบไหม ถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลยนั่นก็คือฉาบนั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วฉาบเนี่ยเขามีวิธีการทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีใดคะ ด้วยวิธีการตีนั่นเองค่ะ และฉาบมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะมีใครทราบบ้าง ถูกต้องนะคะเขาใช้ตีประกอบจังหวะทำนองเพลงนะคะโดยจะมีหน้าที่ตีขัดจังหวะหยอกล้อไปกับจังหวะของฉิ่งนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาทำความรู้จักเครื่องดนตรีชนิดต่อไปกันเลยนะคะ อ่าจากภาพนะคะเครื่องนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะเขามีชื่อเรียกว่าตะโพนนะคะเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนเอ๊ะแล้วตะโพนเนี่ยทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการใดคะนักเรียนไหนลองคาดเดาซิว่าจะทำให้ตะโพนมีเสียงอย่างไร เยี่ยมมากค่ะโดยวิธีการตีนั่นเองนะคะ และตะโพนมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับนะคะซึ่งจะตีสอดให้สัมพันธ์กลมกลืนไปกับกลองทัดนั่นเองค่ะ อ่าแล้วก็มาทำความรู้จักเครื่องดนตรีชนิดต่อไปนะคะนั่นก็คือ อะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะกลองทัดนั่นเองนะคะ และกลองทัดนะคะเขาทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการใดคะ ติ๊กตอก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 ถูกต้องค่ะเก่งมากโดยวิธีการตีนั่นเองนะคะ และเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะนักเรียนรู้ไหม บรรเลงอย่างไรคะ อ่าถูกต้องนะคะใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับนะคะซึ่งจะต้องตีให้สอดคล้องสัมพันธ์กลมกลืนกับตะโพนนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยนะเนี่ยตอบได้ทุกข้อเลยอ่าภาพขึ้นมาแล้วเครื่องดนตรีที่ขึ้นมานั้นนะคะ มีชื่อว่าอะไรคะทราบไหม เยี่ยมมากค่ะ เขามีชื่อว่าโทนรมนานั่นเองนะคะ และโทนรมนานี้ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการใดคะ ด้วยวิธีการตีเช่นเดียวกันนะคะ และ เขามีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องนะคะ ใช้กำกับจังหวะหน้าทับนะคะ ซึ่งจะต้องตีให้สอดคล้องสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ควบคุมจังหวะความช้าเร็วของทำนองบทเพลงนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักเครื่องกำกับจังหวะในชนิดอื่นต่อไปนะคะ จากภาพ นะคะ จากภาพที่ขึ้นนะคะ มีลักษณะเป็นเหมือนไม้เนาะ เขามีชื่อว่าอะไรคะ อ่า ชื่อว่า ถูกต้องค่ะ กรับนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วกรับนะคะ เขามีวิธีการทำให้เกิดเสียงได้ด้วยวิธีการใดคะ ถูกต้องค่ะ ด้วยวิธีการตีอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะ แต่ว่ากลับเนี่ยมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ใช้ตีกำกับจังหวะควบคู่ไปกับจังหวะฉิ่งนะคะ เมื่อฉิ่งเนี่ยตีลงเสียงฉับนะคะ กรับเนี่ยก็จะตีลงเสียงกลับไปพร้อมกับจังหวะฉับนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทยนะคะโหมีมากมายเลย จากภาพเขามีชื่อว่าอะไรคะ ใครทราบบ้าง คุ้นหน้าคุ้นตากับเครื่องดนตรีชนิดนี้ไหม ถูกต้องค่ะ เขาคือฆ้องโหม่งนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วฆ้องโหม่งเนี่ยทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีการใดคะ เก่งมากค่ะ ด้วยวิธีการตีเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ และเขามีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะ ถูกต้องนะคะ ก็ใช้ตีกำกับจังหวะนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเสียงดังกังวานนะคะ โหม่งเนี่ยจะใช้ตีกำกับจังหวะในวงปี่พาทย์ วงมโหรี แล้วก็วงเครื่องสายค่ะ อ่า หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เครื่องดนตรีกำกับจังหวะไปอย่างมากมายแล้ว ตามภาพเลยนะคะ ได้แก่ชิงชาบกราบกลองโหม่งตะโพนนะคะ เครื่องดนตรีกำกับจังหวะของเราเนี่ยนะคะ มีหน้าที่บรรเลงประกอบจังหวะให้กับบทเพลงและวงดนตรีไทยนะคะ เครื่องบรรเลงประกอบจังหวะเหล่านี้นะคะ คือเครื่องดนตรีที่ไม่มีระดับเสียงนะคะ คำว่าระดับเสียงนั่นก็คือเครื่องเหล่านี้นะคะ จะไม่สามารถบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ต โดเรมีฟาซอลลาทีโด ไม่สามารถบรรเลงเป็นทำนองได้นะคะ แต่เป็นเครื่องที่บรรเลงดนตรีไทยด้วยการประกอบจังหวะให้จังหวะนั่นเองค่ะ ค่ะและต่อมานะคะเราจะมาทำความรู้จักเครื่องดนตรีไทยนะคะประเภทดำเนินทำนองเพลงนะคะซึ่งก็มีมากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ อ่าก่อนที่จะไปรู้จักเครื่องดนตรีบรรเลงทำนองนะคะเรามาดูกันก่อนค่ะว่าจากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะภาพแรกค่ะ เครื่องดนตรีนั้นมีชื่อว่าอะไรคะอ่า ตอบได้ไหมเอ่ยภาพแรกมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะระนาดเอกนั่นเองนะคะอ่ะภาพที่สองนะคะด้านล่างนะคะต่อจากระนาดเอกค่ะเขามีชื่อว่าอะไรคะนักเรียนอ่า เอ๊ สงสัยจังเลยเครื่องนี้ชื่อว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะระนาดเอกเหล็กนั่นเองนะคะโหนักเรียนเก่งมากเลยตอบได้ทั้งสองข้อแล้วนะคะและข้อที่สามค่ะ ด้านบนนะคะที่อยู่ด้านข้างภาพระนาดเอกค่ะเขามีชื่อว่าอะไรคะ เยี่ยมไปเลยค่ะเขามีชื่อว่าระนาดทุ้มนั่นเองนะคะและภาพสุดท้ายค่ะด้านล่างค่ะชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะคือระนาดทุ้มเหล็กนั่นเองค่ะ อ่าและเครื่องดนตรีไทยทั้งสี่เครื่องที่เราทำความรู้จักกันไปเมื่อสักครู่นะคะได้แก่ระนาดเอกระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มระนาดทุ้มเหล็กนะคะ บรรเลงให้เกิดทำนองได้อย่างไรคะ อ่าทราบไหมเอ่ยว่าเครื่องทั้งสี่เครื่องสามารถบรรเลงให้เกิดทำนองได้อย่างไร และคำตอบก็คือถูกต้องค่ะเขาใช้การตีเพื่อให้เกิดเป็นทำนองตามโน้ตเพลงไทยนั่นเองค่ะ และนักเรียนคะครูมีคำถามต่อค่ะระนาดแต่ละชนิดนะคะมีบทบาทในการบรรเลงอย่างไรคะเริ่มต้นที่ระนาดเอกค่ะ ยังไงนะคะ ถูกต้องค่ะระนาดเอกนะคะใช้ตีดำเนินทำนองค่ะและมีบทบาทสำคัญนั่นก็คือเป็นผู้นำของวงดนตรีค่ะต่อมาค่ะคือระนาดเอกเหล็กค่ะ ยังไงนะคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะระนาดเอกเหล็กนะคะใช้ตีดำเนินทำนองมีบทบาทหน้าที่คอยตีสอดแทรกทำนองให้บทเพลงเนี่ยมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะและต่อมานะคะด้านข้างระนาดเอกนั่นก็คือระนาดทุ้มค่ะเขามีวิธีการบรรเลงอย่างไรคะ ทราบไหมคะ เยี่ยมมากค่ะระนาดทุ้มนะคะใช้ตีสอดแทรกทำนองเพื่อหยอกล้อยั่วเย้าไปกับการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทอื่นในวงค่ะ และสุดท้ายค่ะระนาดทุ้มเหล็กค่ะ ถูกต้องค่ะระนาดทุ้มเหล็กนะคะใช้ตีดำเนินทำนองบรรเลงตีดำเนินทำนองในลักษณะเดียวกับระนาดทุ้มค่ะเพื่อสร้างความไพเราะความสนุกสนานให้กับบทเพลงนั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักเครื่องบรรเลงทำนองกันต่อเลยนะคะจากภาพทั้งสองเครื่องนั้นมีชื่อว่าอะไรคะทราบไหม ถูกต้องค่ะมีชื่อว่าฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กนั่นเองนะคะ ฆ้องทั้งสองชนิดนี้ มีลูกฆ้องกี่ลูกคะ อ่ากี่ลูกคะ ถูกต้องค่ะฆ้องวงใหญ่มีทั้งหมดสิบหกลูกและฆ้องวงเล็กมีทั้งหมดสิบแปดลูกค่ะ ฆ้องวงแต่ละชนิดนะคะมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะทราบไหม ทราบไหมคะ ทราบไหมคะถูกต้องค่ะฆ้องวงใหญ่นะคะเป็นเครื่องตีที่ใช้ดำเนินทำนองหลักของเพลงไทยค่ะแล้วก็เป็นผู้ควบคุมความถูกต้องของบทเพลงทั้งหมดเลยนะคะส่วนฆ้องวงเล็กใช้ตีดำเนินทำนองตีรัวให้เสียงยาวบ้างสั้นบ้างตามโอกาสนะคะจะคอยบรรเลงสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงที่สูงค่ะ อ่าแล้วต่อมานะคะเรามาทำความรู้จักเครื่องบรรเลงทำนองประเภทอื่นๆต่อเลยนะคะ จากภาพค่ะ เครื่องดนตรีที่เห็นมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะปี่ในและปี่นอกนั่นเองนะคะ ปี่แต่ละชนิดนี้นะคะมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะทราบไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะปี่ในนะคะใช้เป่าดำเนินทำนองมีบทบาทในการบรรเลงเป็นผู้ขึ้นเพลงนะคะแล้วก็เป็นผู้ช่วยระนาดเอกในการนำวงค่ะ ส่วนปี่นอกใช้ดำเนินทำนองในลักษณะการบรรเลงที่จะสอดแทรกไปในระดับเพลงที่เสียงสูงนั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักเครื่องบรรเลงทำนองกันต่อเลยนะคะจากภาพค่ะมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะขลุ่ยหลีบนะคะและด้านล่างนั่นก็คือขลุ่ยเพียงออนั่นเองค่ะเอ แล้วขลุ่ยทั้งสองเนี่ยมีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะ อย่างไรนะคะ ถูกต้องค่ะใช้เป่าเป็นทำนองนะคะคอยสอดแทรกเพื่อให้บทเพลงเกิดความไพเราะนะคะในระดับเสียงสูงค่ะ ส่วนขลุ่ยเพียงออนะคะใช้เป่าเป็นทำนองเพลงคอยสอดแทรกเพื่อให้บทเพลงเกิดความไพเราะในระดับเสียงกลางค่ะ จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ มีชื่อว่าจะเข้นั่นเองนะคะ และจะเข้ทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีการใดคะ วิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ โดยวิธีการดีดนั่นเองนะคะ และเขามีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะ ทราบไหมเอ่ย ยังไงนะคะ ถูกต้องค่ะ ก็ใช้ดีดเป็นทำนอง รัวบ้าง ยาวบ้างนะคะ โดยจะบรรเลงเป็นทำนองหลักนะคะ คอยสอดแทรกให้ทำนองนั้นเกิดความไพเราะนั่นเองค่ะ เครื่องบรรเลงทำนองของเรายังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกมากมายเลย นี่เลยค่ะจากภาพที่เห็นนะคะ เครื่องแต่ละชนิดมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างคะ ว่าอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ ซออู้นะคะ และภาพที่สองก็คือซอด้วงนะคะ และภาพที่สามนั่นก็คือซอสามสายนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วซอแต่ละชนิดเขามีหน้าที่ในการบรรเลงอย่างไรคะนักเรียนอ่ะเริ่มจากซออู้ก่อนนะคะ มีหน้าที่อย่างไรคะ ถูกต้องนะคะ ซออู้ค่ะ เป็นเครื่องสีดำเนินทำนองนะคะ เป็นผู้ตามในวงค่ะ มีเสียงทุ้ม ลักษณะการบรรเลงนะคะ จะหยอกล้อยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นในวงค่ะ ต่อมานั่นก็คือซอด้วงค่ะ ใช้สีเป็นทำนอง รัวเป็นเสียงยาวนะคะ เป็นหลักในการดำเนินทำนองของวงนะคะ มีเสียงที่แหลมค่ะ สุดท้าย ซอสามสายค่ะ ใช้สีเป็นทำนองคลอไปกับวงดนตรี หรือบรรเลงคลอไปพร้อมๆกับการขับร้องค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำความรู้จักเครื่องดำเนินทำนองไปอย่างมากมายแล้วนะคะ ก็ทำให้ทราบได้ว่าเครื่องดำเนินทำนองนะคะ มีทั้งระดับเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงประกอบทำนองของบทเพลง และวงดนตรีเพื่อทำให้เกิดความไพเราะค่ะ และการบรรเลงดนตรีไทยในลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่าการบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องดำเนินทำนองนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราได้เรียนเครื่องประกอบจังหวะและเครื่องดำเนินทำนองกันไปแล้วนะคะ ครูมีกิจกรรมคิดวิเคราะห์ให้พวกเราได้ลองทำกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ จากภาพที่ขึ้นนะคะ ครูมีภาพให้นักเรียนค่ะ ให้นักเรียนจำแนกเครื่องดนตรีไทยประเภทประกอบจังหวะ และเครื่องดำเนินทำนองลงบนแผนภาพความคิดค่ะ ครูมีเวลาให้นักเรียนสักครู่นะคะในการทำอ่ะถ้าพร้อมแล้วลองทำเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย อ่ะ ทำได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ โอ้โห ครูว่านักเรียนต้องตอบกันได้ถูกเกือบทุกข้อแน่เลยนะคะ นี่เลยค่ะคำตอบนะคะ เครื่องประกอบจังหวะ ได้แก่โทนรมนา ฉาบ กรับ ตะโพน ส่วนเครื่องดำเนินทำนอง คือระนาดทุ้ม จะเข้ ฆ้องวงเล็ก และขลุ่ยเพียงออค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ครูมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้ให้พวกเราได้ลองทำค่ะ นั่นก็คือให้นักเรียนจับคู่ข้อความนะคะ ให้สัมพันธ์กับชื่อเครื่องดนตรีประเภทประกอบจังหวะและดำเนินทำนองค่ะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งครูว่านักเรียนต้องตอบได้ทุกข้อแน่ๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่านักเรียนเนี่ยจะตอบได้ถูกต้องหมดทุกข้อหรือเปล่า ข้อหนึ่งค่ะ เป็นผู้นำของวงดนตรีสำหรับบรรเลงทำนอง คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ระนาดเอกนี่เองนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ เป็นเครื่องสีที่มีเสียงโหยหวน ใช้บรรเลงดำเนินทำนองค่ะ คืออะไรคะเครื่องสี ถูกต้องค่ะ ซอด้วงนั่นเองนะคะ และข้อสามค่ะ เป็นเครื่องดนตรีจังหวะหน้าทับ ควบคุมความช้าเร็วค่ะ เยี่ยมมากค่ะ คือกลองทัดนั่นเองนะคะ ข้อสี่ค่ะ เป็นหลักของวงและควบคุมความถูกต้องของทำนองเพลงค่ะ ถูกต้องค่ะ ของวงใหญ่นั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายข้อห้าค่ะมีหน้าที่บรรเลงทำนองใช้ขึ้นเพลงค่ะ ถูกต้องค่ะ ปี่ในนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่ากิจกรรมต่อไปที่ครูจะให้นักเรียนทำเนี่ยคืออะไร และนั่นก็คือกิจกรรมการเลือกตอบนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ เครื่องดนตรีไทยเครื่องใดบ้างคะเป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ อ่า ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือข้อหนึ่งค่ะ กรับนะคะ และข้อสี่ กลองแขกนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูข้อสองกันต่อเลยนะคะ เครื่องดนตรีใดบ้างคะ เป็นเครื่องดำเนินทำนองค่ะ ให้เวลาตอบนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือข้อสอง จะเข้ข้อสาม ฆ้องวงเล็ก และข้อสี่ ซอสามสายนั่นเองค่ะ และกิจกรรมคิดวิเคราะห์ของเรายังไม่จบนะคะ ครูมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ที่จะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบเครื่องดนตรีไทยประเภทประกอบจังหวะและดำเนินทำนองว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ลงในแผนภาพความคิดค่ะอ่าครูมีเวลาให้นักเรียนนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ อ่าทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าการวิเคราะห์ของนักเรียนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ วงกลมแรกนะคะ เครื่องประกอบจังหวะค่ะ ถูกต้องนะคะ เครื่องประกอบจังหวะใช้ตีกำกับจังหวะในการบรรเลงบทเพลงและวงดนตรีตามวิธีการบรรเลงค่ะ ต่อมาค่ะ เครื่องดำเนินทำนองค่ะ ใช้บรรเลงเป็นทำนองเพลงในการบรรเลงบทเพลงและวงดนตรีตามวิธีการบรรเลงค่ะ ส่วนสิ่งที่เครื่องประกอบจังหวะและเครื่องดำเนินทำนองเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ คือใช้บรรเลงดนตรีเพื่อให้เกิดความไพเราะนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาร่วมกันสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยประเภทประกอบจังหวะและดำเนินทำนองค่ะ เครื่องประกอบจังหวะนะคะทำหน้าที่ประกอบจังหวะให้กับวงดนตรีไทยค่ะ และเครื่องดำเนินทำนองนะคะ คือเครื่องที่มีหลายระดับเสียง บรรเลงประกอบทำนองเพื่อให้บทเพลงเกิดความไพเราะค่ะ มาถึงช่วงภาระงานชิ้นงานค่ะนักเรียน ครูมีภาระงานชิ้นงานให้นักเรียนได้แบ่งกลุ่มผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วฝึกซ้อมการบรรเลงดนตรีไทย ประกอบการแสดงนาฏศิลป์หนึ่งบทเพลงค่ะ เพลงอะไรก็ได้เลยนะคะนักเรียน แล้วหลังจากนั้นนะคะ บันทึกผลการปฏิบัติลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างค่ะ และครูมีเวลาให้นักเรียนทำนะคะ เริ่มเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมแล้วนะคะ เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ เครื่องดนตรีไทยประกอบด้วยเครื่องประกอบจังหวะทำหน้าที่บรรเลงประกอบจังหวะให้กับวงดนตรีไทย ส่วนเครื่องดำเนินทำนองมีหลายระดับเสียง บรรเลงประกอบทำนองทำให้บทเพลงเกิดความไพเราะค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนเมื่อกี้ครูแอบเห็นนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนะคะโอ้โหแต่ละคนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยค่ะและเมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะได้ฝึกบรรเลงดนตรีไทยประกอบจังหวะและดำเนินทำนองประกอบบทเพลงไปแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานของแต่ละกลุ่มค่ะโดยอาจจะนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆโดยเพื่อนๆและครูนะคะจะร่วมกันประเมินผลงานของนักเรียนพร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนเริ่มนำเสนอผลงานเลยนะคะ วันนี้นักเรียนของครูยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยค่ะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและเครื่องดำเนินทำนองไปแล้วนะคะได้ฝึกปฏิบัติไปกันอย่างมากมายเลยครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้กับการเล่นดนตรีไทยนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้และความสามารถที่เราสร้างสรรค์กันไปในวันนี้นะคะไปแบ่งปันผลงานเผยแพร่คลิปวิดีโอของเรานะคะผ่านช่องทางต่างๆได้อย่างมากมายเช่นสื่อ Facebook Twitter YouTube หรือว่า TikTok นะคะเพื่อเผยแพร่ความรู้ความสามารถของพวกเราให้แก่ผู้อื่นได้รับชมต่อไปนะคะและคลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะกับครูรพัลดาค่ะสวัสดีค่ะ